ประติมากรรมศิลปะพม่า เรื่องพระพุทธรูป สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาเที่ยวชมประติมากรรมศิลปะพม่าเรื่องพระพุทธรูป อยากรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะคะว่าพระพุทธรูปในศิลปะพม่าจะมีลักษณะเป็นยังไงนั้น เราไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะ ประเทศสหภาพพม่า ปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็นเมียนมา ตั้งอยู่ทางตะวันตกของคาบสมุทรอินโดจีนหรือเอเชียอาคเนย์ ประเทศพม่าประกอบด้วยหลายชนชาติ เมืองสำคัญต่างๆ ส่วนใหญ่ตั้งอยู่บริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำ ซึ่งศิลปะพม่าส่วนใหญ่ได้รับอิทธิพลจากประเทศอินเดีย ตั้งแต่สมัยพระเจ้าอโศกมหาราช ฝ่ายนิกายหีนยานหรือเถรวาทแบบลังกาวงศ์ ควบคู่ไปกับการนับถือผีสางเทวดา และศาสนาพราหมณ์ฮินดู ศิลปกรรมแสดงปรากฏออกมาสืบเนื่องผสมผสานมาจากแบบหีนยาน และมหายาน กล่าวได้ว่าศิลปะเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาได้รับการอุปถัมภ์มากที่สุด เนื่องจากพม่ายังนับถือพุทธศาสนาอย่างเคร่งครัด แบบแผนในงานศิลปะจึงปฏิบัติเข้มงวดตามประเพณี และสะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อและวัฒนธรรมของพระพุทธศาสนาในประเทศพม่าค่ะ จนกล่าวได้ว่าเป็นแดนพุทธศิลป์ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ ต่อไปเราจะไปชมยุคสมัยที่หนึ่ง ศิลปะศรีเกษตร และไปชมพระพุทธรูปที่สวยงามในยุคนี้กันค่ะ พระพุทธรูปสมัยที่หนึ่ง ศิลปะศรีเกษตร พระพุทธรูปศิลปะศรีเกษตร รับอิทธิพลทั้งศิลปะอินเดียเหนือหรือศิลปะคุปตะ อินเดียใต้หรือศิลปะอมราวดีลังกา ผสมผสานปะปนกันอยู่ โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ค่ะ พระพุทธรูปนั่งบนผอบจากเนินขินบา เมืองศรีเกษตร จะมีลักษณะอุสนีสะต่ำ อิทธิพลจากศิลปะอมราวดีลังกา ประดับพนักบัลลังก์ด้วยมกร อิทธิพลจากศิลปะคุปตะ จีวรเรียบไม่มีริ้ว บางเหมือนผ้าเปียกน้ำ อิทธิพลศิลปะคุปตะ การนั่งขัดสมาธิราบ อิทธิพลศิลปะอมราวดีลังกาค่ะ พระพุทธรูปประทับยืนบนผอบจากเนินขินบา เมืองศรีเกษตร จีวรหกเฉียง อิทธิพลจากศิลปะอมราวดีลังกา ขอบจีวรด้านล่างหนา ยกขึ้นมาพาดพระกรซ้าย อิทธิพลจากศิลปะอมราวดีลังกา พระหัตถ์ทั้งสองข้างวางในแนวขนานกัน อิทธิพลจากศิลปะอมราวดีลังกา จีวรเรียบไม่มีริ้ว บางเหมือนผ้าเปียกน้ำ อิทธิพลจากศิลปะคุปตะค่ะ ต่อไปเราจะไปชมยุคสมัยที่สอง ศิลปะพุกาม และไปชมพระพุทธรูปที่สวยงามในยุคนี้กันค่ะ สมัยที่สอง ศิลปะพุกาม ศิลปะพุกามเป็นศิลปะที่ได้อิทธิพลจากศิลปะปาละของอินเดียโดยตรง เนื่องด้วยมีพื้นที่ติดกับอาณาจักรปาละ เสนะของอินเดีย ทำให้มีการเดินทางติดต่อกันทางบกได้สะดวก อย่างไรก็ตาม แม้รูปแบบศิลปะพุกามจะอยู่ภายใต้อิทธิพลศิลปะปาละ แต่กลับสร้างขึ้นภายใต้พุทธศาสนาเถรวาท แตกต่างไปจากศิลปะปาละที่สร้างขึ้นภายใต้พุทธศาสนามหายานตันตระ และศาสนาฮินดูไวษณพนิกาย พระพุทธรูปประทับนั่ง พระพุทธรูปประทับนั่งศิลปะพุกาม เป็นพระพุทธรูปที่ได้รับอิทธิพลมาจากศิลปะปาละ นั่นคือ มีอุณาโลม รัศมีเป็นต่อมคล้ายดอกบัว จีวรห่มเฉียง ชายจีวรที่อังสาซ้ายแยกเป็นเขี้ยวตะขาบ และชายจีวรยาวเลยพระถันลงมา แตกต่างจากศิลปะปาละที่ชายจีวรจะอยู่เหนือพระถัน แสดงปรางมารวิชัย ประทับนั่งขัดสมาธิเพชรบนฐานบัว ตามแบบศิลปะปาละ พระพุทธรูปประทับนั่งจะห่มจีวรเฉียง แต่หากเป็นพระพุทธรูปประทับยืน มักห่มคลุมอย่างที่นิยมในศิลปะปาละ ศิลปะปาละซึ่งเป็นต้นแบบจะมีทั้งที่ทำจีวรเรียบและมีริ้ว แต่ศิลปะพุกามพบแต่จีวรเรียบไม่มีริ้ว และฐานกลีบบัวตามแบบศิลปะปาละค่ะ พระพุทธรูปประทับยืน พระพุทธรูปประทับยืนศิลปะพุกาม เป็นพระพุทธรูปที่ได้รับอิทธิพลจากศิลปะปาละ เช่นเดียวกับพระพุทธรูปประทับนั่ง นั่นคือ จีวรห่มคลุม อีกทั้งชายจีวรด้านล่างทำคล้ายผ้ายับ เป็นเขี้ยวตะขาบเหมือนกับพระพุทธรูปประทับยืนศิลปะปาละ นอกจากนี้ยังมีระบบมุทราเหมือนกัน เช่น อภัยมุทรา โดยพระหัตถ์ข้างหนึ่งยกขึ้น พระหัตถ์ข้างหนึ่งก็จะวางลงตามแบบศิลปะปาละ อย่างไรก็ตามในศิลปะพุกาม ได้มีการสร้างสรรค์รูปแบบใหม่ที่แตกต่างไปจากศิลปะปาละ คือ การทำธรรมจักรมุทราขณะที่อยู่ในอิริยาบถยืน และพบเฉพาะในศิลปะพุกามเท่านั้น เช่น พระพุทธรูปประทับยืนที่เจดีย์อานันทะ ซึ่งปกติในศิลปะปาละจะทำเฉพาะในพระพุทธรูปประทับนั่งเท่านั้นค่ะ ต่อไปเราจะไปชมยุคสมัยที่สาม ศิลปะมอญหงสาวดี และไปชมพระพุทธรูปที่สวยงามในยุคนี้กันค่ะ สมัยที่สาม ศิลปะมอญหงสาวดี หลังจากที่อาณาจักรพุกามล่มสลายลง ศูนย์อำนาจต่างๆที่เคยอยู่ภายใต้ปกครองของพุกาม ก็ได้สถาปนารัฐของตนขึ้น เกิดรัฐเล็กรัฐน้อยขึ้น เช่น ชาวพม่าตั้งเมืองหลวงที่อังวะและตองอู ส่วนชาวมอญตั้งเมืองหลวงที่หงสาวดี ต่อมาพระเจ้าบุเรงนองแห่งตองอู รวมแผ่นดินเอาไว้เป็นปึกแผ่น แต่หลังจากนั้นก็แตกออกเป็นรัฐต่างๆอีกครั้ง และมีการสร้างศิลปกรรมที่สำคัญ คือเจดีย์ชเวดากอง แต่ไม่ปรากฏหลักฐานพระพุทธรูปที่สำคัญในสมัยนี้ค่ะ ต่อไปเราจะไปชมยุคสมัยที่สี่ ศิลปะอมรปุระ มัณฑะเลย์ หรือศิลปะคองบอง และไปชมพระพุทธรูปที่สวยงามในยุคนี้กันค่ะ สมัยที่ สี่ ศิลปะอมรปุระ มัณฑะเลย์ หรือศิลปะคองบอง ในพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสาม พม่าได้กลับมาเป็นเอกภาพอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่ราชวงศ์คองบอง ซึ่งนำโดยพระเจ้าอลองพญา กษัตริย์พม่า ได้ปราบปรามและรวบรวมรัฐมอญหงสาวดีเข้ามาเป็นหนึ่งเดียว ในสมัยของราชวงศ์คองบอง ได้มีการย้ายเมืองหลวงไปยังที่ต่างๆ หลายครั้ง และท้ายที่สุดย้ายมาอยู่ที่เมืองมัณฑะเลย์ กระทั่งอังกฤษได้เข้ามายึดครองเมืองมัณฑะเลย์ แล้วเปลี่ยนแปลงการปกครองเสียใหม่ ดังนั้นศิลปะสมัยนี้จึงเป็นศิลปะสุดท้ายในระบบการปกครองแบบจารีตโบราณของพม่าค่ะ พระมหาไมมุนี พระมหาไมมุนี เป็นพระพุทธรูปที่ได้รับยกย่องว่ามีความสำคัญสูงสุดของพม่า สันนิษฐานกันว่าสร้างขึ้นในศิลปะมารอกอู เครื่องทรงของพระมหาไมมุนีแสดงให้เห็นว่ามีร่องรอยของอิทธิพลศิลปะอยุธยา เช่น มงกุฎแหลมสูง มีกรรเจียกรูปนก ได้รับอิทธิพลมาจากศิลปะอยุธยาตอนปลาย สังวาลเป็นรูปกากบาท มีตาบที่พระอุระ ซึ่งคาดว่าคงได้รับอิทธิพลผ่านไปทางกลุ่มช่างอยุธยา ที่ถูกกวาดต้อนไปยังพม่า เมื่อครั้งสงครามคราวเสียกรุงศรีอยุธยา พระพักตร์ทำจากสำริดดูเปล่งปลั่ง เนื่องจากได้รับการล้างพระพักตร์ทุกวัน พระวรกายเป็นศิลปะยะไข่ ได้รับการปิดทองทับกันหลายชั้น พระพุทธรูปศิลปะอมรปุระ มัณฑะเลย์ เป็นพระพุทธรูปที่มีรูปแบบสืบต่อมาจากศิลปะพุกาม ซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากศิลปะปาละอีกต่อหนึ่ง คือหากเป็นพระพุทธรูปประทับนั่ง มักห่มจีวรเฉียง และขัดสมาธิเพชร ปางมารวิชัย ตามแบบศิลปะปาละพุกาม เม็ดพระศกเล็ก และมีกรอบพระพักตร์ จีวรเป็นริ้วธรรมชาติตามแบบอิทธิพลศิลปะจีน จีวรที่พระอังสาซ้ายตกลงมาเป็นริ้วทบกัน ขอบจีวรประดับลวดลาย แต่หากเป็นพระพุทธรูปประทับยืน มักห่มคลุมเสมอ อย่างไรก็ตามพระพุทธรูปในสมัยนี้ได้ผ่านการพัฒนาและออกแบบเพิ่มเติม จนมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เช่น การประดับขอบพระพักตร์ ทำเม็ดพระศกขนาดเล็ก ห่มจีวรคลุมตามแบบศิลปะปาละพุกาม จีวรเป็นริ้วแบบธรรมชาติตามแบบอิทธิพลศิลปะจีน ชายจีวรที่พระอังสาซ้ายทำเป็นริ้วทบกันอย่างสวยงาม และที่ขอบจีวรประดับตกแต่งด้วยลวดลาย พระหัตถ์ขวาแสดงปางประทานพร บางองค์ถือผลสมอ เพราะได้นำเอาคุณลักษณะของพระไภสัชยครุ ผู้เป็นพระพุทธเจ้าทางยามาผสมไว้ด้วย จะเห็นได้ว่าประติมากรรมศิลปะพม่าเรื่องพระพุทธรูปมีประวัติความเป็นมาที่ยาวนาน เกิดจากการรวมกลุ่มชาติพันธุ์ หรือรัฐ ซึ่งเคยแยกจากกันอยู่ตามพื้นที่ต่างๆ ของประเทศเข้าไว้ด้วยกัน รัฐต่างๆ เหล่านี้ต่างมีประวัติศาสตร์และศิลปะที่เป็นของตนเอง สังเกตได้จากพระพุทธรูปในแต่ละยุคสมัยที่มีการพัฒนาแตกต่างกันไปที่เห็นได้ชัด คือ การประดับขอบพระพักตร์ รูปแบบของการห่มจีวร การแสดงมุทรา การทำเม็ดพระศก เป็นต้น ซึ่งส่วนใหญ่ได้รับอิทธิพลมาจากศิลปะอินเดีย แล้วนำมาพัฒนาปรับปรุงจนเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตน รวมทั้งมีการถ่ายทอดศิลปะให้แก่กันและกันด้วย สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ